Off เอ่อซื้อบ้าน off the plan กับซื้อบ้าน
กับ Complete
complete มันต่างกันยังไงอ่ะบ้าน complete ข้อดียังไงเอ่ย
ข้อดีคือเราย้ายเข้าไปอยู่ได้เลย
อืม
เราเห็นของแบบว่าเห็นของจริงเลยคือเราสามารถแบบแพ็คกระเป๋าทำเรื่องเสร็จจ่ายตังค์มีกุญแจย้ายไปเลย
เห็นของจริงอ่า อืมแล้วก็ก่อนก่อนที่เราจะซื้อเนี่ยเราสามารถดู
อืม
product จริงไม่ได้ดูในกระดาษ
ใช่ใช่ดู product จริง material จริง
เออเราเข้าไปเดินดูว่า ว่าเข้าไปในห้องกว้างยังไงเพดานสูงยังไงไฟยังไง
สิ่งแวดล้อม
ห้องครัว
อืมข้างห้องเราเผื่อข้างห้องเราหล่อไหม
ห้องน้ำเออ เออเออใช่เปิดประตูไปเห็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออแบบตึกเป็นยังไงเราเราได้เห็นได้เห็นของได้เห็นของของจริงอ่าแล้วก็
<laughs> หล่อไหมอะไรเงี้ย อ่าใช่ ได้เห็น ของจริงหมด แล้ว off plan ล่ะพี่เปิ้ล
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเอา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  complete ก่อนแล้ว
คนถามเยอะเอา complete ก่อน
complete ข้อดีของ complete คือ คุณต้องทำไฟแนนซ์ให้ได้ก่อน
ทำ pre-approve
เออทำไฟแนนซ์ให้ได้ก่อนนะ
ให้ได้ก่อน
แล้วแล้วถึงค่อยเซ็น exchange ถ้าสมมุติว่าเกิด
ใช่ค่ะ
home loan หรือไฟแนนซ์ไม่ผ่านน่ะ
ซื้อไม่ได้
เราเราก็ไม่เสียเงิน
อืมเราไม่เสียเงิน
อ่า ก็อันนี้ก็จำไว้เลยนะใครที่ซื้อบ้านบ้านที่ complete คุณควรจะทำ home loan ให้เสร็จก่อนแล้วก็คือค่อยเซ็นเอกสาร
ใช่
อ่าแต่บางคนอันนี้ก็แล้วแต่บางคน ไม่มีผิดไม่ถูกแต่บางคนเขามีความอยากได้มากรีบเซ็น exchange เพราะกลัว กลัวบ้านหลังนั้นตกเป็นของคนอื่น
พอถึงเวลาไม่ผ่าน
แล้วก็กระเสือกเออแล้วก็กระเสือกกระสนไปหาทำไฟแนนซ์เอาอันนี้ก็มันแล้วแต่แล้วแต่การตัดสินใจของคุณ
อ่า ใช่
อ่านี่คือแล้วก็อ่าเราเรานั่นไงเรา
แบบแบบ
the plan
off plan off plan ข้อดีข้อดีก็คือเรามีเวลาเก็บเงิน
อืมส
เก็บเงินได้ยาวเก็บเงินได้แบบมีค่อยๆเก็บเงินแล้วก็ค่อยๆดู
สม ใช่สมมุติว่าบ้านแบบว่าเราซื้อตอนปีปีสองหนึ่ง
ได้ราคาถูก
แต่ว่าบ้านไปเสร็จตอนปีสองสองหรือสองสาม
ราคาขึ้น
เออระหว่างนั้นน่ะเรามีเวลาเก็บตังค์ไงพอสมมุติปีนี้ปีสองหนึ่งใช่ป่ะไปซื้อปุ๊บคุณก็ดาวสัก
อืม ใช่
วางเงินดาวสักสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เซ็นเอกสาร exchange แต่ซื้อซื้อ off the plan นี้ต้องเซ็น exchange เลย
ต้องเซ็น exchange เลย
เออแล้วก็จ่ายดาวสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมีเวลาอีกสองปีสมมุตินะอีกสองปีจะ settle
มีเวลาเก็บเงิน
มีเวลาเก็บตังค์ตั้งสองปี
สองปีมันไม่มีข้อไหนอันไหนผิดอันไหนถูกนะไม่มีมันมีเขาเรียกข้อดีของแต่ละอันมันต่างกัน
ใช่ อ่าใช่พอพอพอถึงเวลา settle อีกสองปี settle ระหว่างเนี้ยคุณเก็บเงินเพิ่มอีกพอถึง settle คุณก็วางเงินดาวเข้าไปอีกพอคุณวางเงินดาวเยอะก็ทำให้ผ่อนผ่อนต่อ
ผ่อนน้อยลง
เออผ่อนน้อยลงแล้วมีเวลาเก็บตังค์มีเวลาไปพูดคุยกับ
น้อยลง ใช่
กับโบรกเกอร์หรือแบงก์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เลือกได้
แต่ว่า off the plan มันมันเหมือนซื้อจากกระดาษ
ใช่ค่ะ
มันคุณจะเห็นแต่กระดาษ และอาจจะไปยืนมองตรง location เห็นแต่อะไร
ต้อง ต้องมี imagine เอา
เห็นแต่พื้นดิน
<laughs> พื้นดิน
อ่าอะไรประมาณนั้นหรือไอ้เขาอาจจะกำลังเพิ่งตอกเสาเข็มอะไรอย่างเงี้ยก็ต้อง
ใช่ แต่มันก็ไม่ผิดไม่ถูกนะคะ
อ่าไม่ผิดไม่ถูกใช่บางคนถามว่าอันไหนดีกว่ากันแล้วแต่ว่า
ไม่ผิดไม่ถูก แล้วแต่สถานการณ์นะ
อ่าเพราะว่า เราสองคนก็ซื้อทั้ง Complete และ Off the Plan
แล้วเอาแผนใช่
มันก็แล้วแต่การตัดสินใจ
ใช่ค่ะ
ก็ก็วันนี้ก็ฝากแค่นี้แล้วกันเนาะ
ฝากแค่นี้ถ้ามี
อ่า
อะไรที่อยากสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่อมาได้ที่
อ่า อ่าเบอร์เบอร์
ลิงก์ข้างล่างไหม
อ่าไม่ข้างบนหรือไม่ก็ข้างล่างเนี้ยอ่าก็ติดต่อมาละกันวันนี้นะคะ
ข้างบนข้างล่างค่ะ
เราสองคนนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ สุขภาพดีมั่งมีมั่งคั่งโชคดีทุกเวลาทุกนาทีนะคะ ชอบกดไลค์
สวย ชอบกดไลค์ใช่
<laughs> ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
ใช่กดแชร์
ไม่ชอบไม่แชร์ I don't care because
ไม่ชอบไม่แชร์ เพราะ I love you.